สวัสดีครับวันนี้ ก็ เจอประจำนะครับยางรั่วบ่อย นะครับ ยางรั่วบ่อยนะครับเจอประจำ นะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับ สภาพยางนอกนะครับ สภาพยางนอกเนี่ย สภาพสมบูรณ์ดีมากนะครับ สภาพยางนอกสมบูรณ์ดีครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ยางในนะครับรถคันนี้ผมเปลี่ยนยางในไปเนี่ย ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ นะครับ ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับถ้าจะไม่ผิด นะครับแต่มันรั่วนะครับรั่วได้ไงนะครับ ก็ เจอบ่อยนะครับ กับรถที่ไม่ค่อยได้ขี่นะครับจอดนานหรือ ขี่แต่ไม่รู้จักเติมลม นะครับ มันรั่วได้ไงนะครับ ขี่แต่ไม่รู้จักเติมลมนะครับ ยางอ่อน แล้วขี่ใช้งานนะครับ มันจะทำให้ ยางเนี่ยรั่วเร็วนะครับ ถือเป็นข้อสำคัญเลยนะครับ การขับขี่รถนะครับต้องเติมลม นะครับอย่าให้ยางอ่อน นะครับ อย่าขี่ในขณะที่ยางอ่อนนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ การตรวจเช็คสภาพยางนะครับเติมลมยางนั้นนะครับ หนึ่งอาทิตย์ตรวจเช็คหนึ่งครั้งนะครับหรืออย่างช้าเลยเนี่ยสองครั้ง ตรวจเช็คครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับจะไปโทษช่างก็ไม่ได้นะครับว่า คุณภาพยางไม่ดี เปลี่ยนยางไปแล้วไม่ทนนะครับจะโทษช่างไม่ได้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับท่านต้องดูแลนะครับตรวจเช็คบำรุงรักษานะครับผมจะ พยายาม ให้คำแนะนำเสมอนะครับ ในการบำรุงรักษาในเรื่องของยางนะครับต้องหมั่นดูแลตรวจเช็ค อย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ หรืออย่าง เลทสุดก็สองอาทิตย์ครั้งนะครับควรตรวจเช็คสภาพยางนะครับ ก็ยางหลังนะครับ ผมเจอบ่อยมากนะครับเนี่ย สภาพยางยังดีนะครับ มาเปลี่ยนกับผมเนี่ยแหละนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนนานแล้วนะครับ ยางนอก แต่ยางในเนี่ยมันรั่วบ่อยนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับ รถจอดนานแล้วไปขี่นะครับ รถจอดนานพอยางมันอ่อนแล้วไปขี่โดยไม่เติมลมนะครับ พอไปขี่แล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าสัมผัสนะครับ ขี่รถขี่รถในขณะที่ยางอ่อนเนี่ยมันจะทำให้หน้าสัมผัสของยางเนี่ย มัน ทำงานหนักนะครับ มันทำงานหนัก รับแรงเสียดสีนะครับ กับพื้นถนนเนี่ย หนักกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ยางเนี่ยรั่วเร็วนะครับ ยางนอกกัดยางในเร็ว นะครับ ทำให้ยางรั่วเร็วนะครับเนี่ยอย่างเช่นคันนี้นะครับนี่ ตัวอย่างเลยนะครับ เอ่อรถคันนี้ยางหลังรั่วนะครับ แต่ก็เช็คยางหน้าด้วยนะครับ พอตรวจเช็คแล้วนะครับ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ยางอ่อนนะครับเนี่ยนะครับ ยางอ่อนมากเลยนะครับ ไม่ต้องถามเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ถ้าเอาไปขี่ โดยไม่เติมลมนะครับ ในขณะที่ยางอ่อนขนาดนี้นะครับ รั่วเร็วแน่นอนนะครับ ยางนอกกัดยางในเร็วแน่นอนนะครับ ถ้าเอาไปขี่แล้ว ยางอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วเอาไปขี่ใช้งานนะครับ ยางรั่วเร็วแน่นอนนะครับ ถ้าคุณ ตรวจเช็ค มันตรวจเช็คบำรุงรักษารถนะครับ มันตรวจเช็คของยางเนี่ย มันตรวจเช็คลมยางหนึ่งอาทิตย์เติมหนึ่งครั้ง หรือสองอาทิตย์ เติมหนึ่งครั้งนะครับ มันตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างช้าสุดเลยนะครับสองอาทิตย์ต้อง ตรวจเช็คหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้เติมลมก่อน ขับขี่นะครับ ถ้าลมยางอ่อนนะครับ การบำรุงรักษารถนะครับ การบำรุงรักษาในเรื่องของสภาพยางนะครับ ก็ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ มันตรวจเช็คบำรุงรักษาเติมลมรถนะครับ ถ้า ทำตามคำแนะนำของผมเนี่ย รับประกันเลยนะครับ ยางไม่มียาง ไม่มีอาการ ยางนอกกัดยางในแน่นอนนะครับ ไม่มีอาการยางนอกกัดยางในแน่นอน นอกเสียจากว่า ใช้ยางคุณภาพต่ำหรือ เติมลมยาง หรือไม่เติมลมยางนะครับ ปล่อยให้ยางอ่อนแล้วขี่เนี่ย อันนี้ ยางนอกจะกัดยางในเร็ว แล้วยางจะรั่วเร็วนะครับ ถ้าท่านหมั่นตรวจเช็ค ลมยาง นะครับ ยางอ่อนแล้วก็ไปเติมก่อนใช้งาน นะครับ อันนี้นะฮะ ยางรถท่านจะอยู่ได้นานนะครับ ยางจะไม่รั่วนะครับ นอกเสียจากว่า ท่านขับไปเหยียบตะปูเศษ แก้วเศษไม้ นะครับตัวนี้รับประกันเลยนะครับ ถ้ามันตรวจเช็ค บำรุงรักษา สภาพยางมันตรวจเช็ค สภาพของลมยางนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งหรืออย่างช้าสุดเนี่ยสองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับ ถ้ามันอ่อนก็เติมลมนะครับภายในหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ แน่นอนนะครับยางของท่านเนี่ยจะใช้ จน จะใช้จน ยางเนี่ย มันหมดนะครับจะใช้จนกว่าหน้ายางเนี่ยหมดแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับ ถ้ามันเติมลมอย่างสม่ำเสมอนะครับท่านใช้ งาน ยางของท่านเนี่ยจน หมดหน้ายางเลยนะครับตัวนี้ นะครับโดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องมีการ ปะหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับอาการยางรั่วโดยยางนอกกัดยางในเนี่ยจะหายไปนะครับถ้าท่าน หมั่นเติมลมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นะครับ แน่นอนนะครับนอกเสียจากว่า รถของท่าน จะเหยียบเศษ เศษเหล็กเศษ เศษไม้ หรือเหยียบเศษแก้วนะครับ มันถึงจะรั่วนะฮะแต่ถ้ามันตรวจเช็ค นะครับไม่มีรั่วแน่นอนนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ในเรื่องของยาง